อ่ะครับก็ขอสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับนะครับ นักเรียนชั้นป .ห้า เนาะ โอเคเลยนะครับอ่ะช่วงนี้นะครับก็ เราก็ยังคงเรียนออนไลน์อยู่นะครับ วันนี้นะครับเจอกับคุณครูนะคุณครู Sattaya Sriring นะครับ เดี๋ยววันนี้ ครูจะมาในรายวิชาสังคมศึกษาเนาะ นะครับ เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแล้วนะครับ เรื่องของพลเมืองดี นะ อ่าโอเคนะครับ เรื่องพลเมืองดีนะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองเรื่องด้วยกัน นะครับเรื่องแรกครับ เรื่องของการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี นะ เรื่องที่สองครับ เรื่องของการป้องกันและการละเมิดสิทธิเด็ก นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องของการปฏิบัติตนเป็นคนดี นะครับ เป็นพลเมืองดีเนี่ยทำยังไงนะเราจะต้องทำยังไงได้บ้างนะครับคำว่าพลเมืองดีเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับอ่าโอเคเลยนะครับ ที่ให้เรียนลองตอบดูครับว่า ในการที่เราปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองหรือว่ากับคนอื่นได้อย่างไรบ้างครับ อืมลองนึกดูครับ ถ้าเราเป็นพลเมืองดีนะครับ อ่าแน่นอนครับ อย่างแรกเลยครับเป็นไงครับทำให้เราอยู่กับคนอื่นในสังคมได้อย่างเป็นไงครับ สงบสุขนะ แล้วต้องทำยังไงครับ คนอื่นถึงจะสงบสุข มีวิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะ ทำให้ได้รับการชื่นชมยกย่องจากผู้อื่น อ่าถูกต้องครับแน่นอนครับ ถ้าเราเป็นคนดีเป็นพลเมืองนี้แล้วเนี่ย คนอื่นเขาก็จะต้องเห็นความดีในตัวเรานะครับ เมื่อเห็นในความดีแล้วเนี่ย แน่นอนครับ เขาจะต้องมีการยกย่องชมเชยเราแน่นอนนะครับ ว่าเราเป็นคนดีนะ อันนี้คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นต่อตนเองแล้วก็คนอื่น นะครับอ่ะ มาดูต่อครับ ทีนี้เรามาดูคำว่าพลเมืองครับ พลเมืองดีหมายความว่าอะไรครับ พลเมืองดีนะครับ ก็คือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ของพลเมือง ได้ครบถ้วนนะครับ พลเมืองก็คือใครครับ ก็คือพวกเราเนี่ยแหละครับ ประชาชนทั่วไปนี่แหละนะครับ ที่อาศัยอยู่รวมกันนะครับ อ่า ปฏิบัติหน้าที่ของพลเมืองได้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ นะครับ อ่า สิ่งที่ต้อง ทั้งสิ่งที่ต้องกระทำแล้วก็สิ่งที่ควรกระทำนะครับ ซึ่งการปฏิบัติเหล่านี้เนี่ย มันมีอะไรบ้างครับ เนี่ยครับ ปฏิบัติตามระเบียบวินัยครับ กฎกติกาข้อตกลง กฎหมายแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่สังคมกำหนดขึ้น เมื่อเราอยู่ในสังคมที่มีคนมากๆแล้วเนี่ยครับ จำเป็นมากเลยนะครับสังคมนั้นเนี่ยจะต้องมีกฎจะต้องมีระเบียบจะต้องมีวินัยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าสังคมนั้นเนี่ยไม่มีกฎไม่มีระเบียบวินัย มันจะเกิดอะไรขึ้นนักเรียนว่า อ่านักเรียนเคยเห็นฝูงลิงไหมครับฝูงลิงนะครับ เนี่ยฝูงลิงบางฝูงนะครับไม่มีกฎระเบียบวินัยนะ อ่า เวลา แย่งนะเวลาจะกินอาหารกันก็แย่งกันนะครับเกิดความวุ่นวายไหมครับนักเรียนลองเปรียบเทียบถ้าหากว่าคนเราเป็นแบบนั้นนะครับสังคมเราเป็นแบบนั้นเนี่ย นักเรียนนักเรียนลองนึกภาพดูนะครับว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหน เพราะฉะนั้นแล้วครับ การที่จะทำให้สังคมไม่เกิดความวุ่นวายเนี่ยมันก็จะต้องมีกฎมีระเบียบมีวินัย มีกติกาข้อตกลงกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาเกี่ยวข้อง นะครับเพื่อให้สังคมเราเนี่ย เกิดความสงบสุข นะอืม โอเคเลยนะครับอันนี้คือความหมายของ พลเมืองดีนะครับเราต้องเราจะต้องปฏิบัติตาม สิ่งเหล่านี้นะ โอเค แล้ววิธีการปฏิบัติตนเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับหนึ่ง เราต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมครับ อ่าประโยชน์ส่วนรวมนะครับคืออะไรครับก็คือ เราเนี่ย จะต้องทำประโยชน์ ส่วนรวมให้มากกว่าประโยชน์ส่วนตนอ่า เพราะอะไรครับ เพราะสังคมที่ ที่ดีเนี่ยนะครับคนใช้ชีวิตรวมกันอยู่หลายคนเนี่ยหากแต่ละคนเนี่ยยึดเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมเนี่ย มันก็จะเกิดความวุ่นวายสับสนได้นะครับ พูดง่ายๆคือคนเห็นแก่ตัวครับ เห็นแก่ตัวสมมติว่าห้องเราเนี่ย มีกันสัก ยี่สิบคนนะครับเห็นแก่ตัวไปสัก สิบห้าคนอย่างเงี้ย นะครับเป็นไงครับห้องเราได้อยู่ไหม ไม่น่าอยู่แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะครับมากกว่าประโยชน์ส่วนตน นะครับสังคมมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ นะโอเคนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สองครับเราจะต้องเป็นพลเมืองดีครับปฏิบัติโดยการมีความรับผิดชอบครับรับผิดชอบในไหนบ้างครับรับผิดชอบ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น นะ ปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆด้วยความเต็มใจนะครับอืมไม่ละเมิด ไม่ทำผิดนะครับอ่า สามารถเป็นได้ทั้งผู้นำแล้วก็ผู้ตามแล้วก็สมาชิกที่ดีของสังคมได้นะครับ อ่า นี่คือความรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตนเองนะครับรับผิดชอบในการเป็นพลเมืองดีนะครับ อืม นะครับ สามครับความเสียสละ เสียสละนี่ก็สำคัญนะครับสำคัญมากเลยถ้าใครทำได้เนี่ยคือ สุดยอดนะครับอืมเสียสละโดยการทำไงได้บ้างครับบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมครับมาเป็นประโยชน์ส่วนรวมยกยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ อ่าเก็บขยะครับ เห็นไหม เห็นขยะก็เก็บไปไปใส่ในถังเนี่ยคือการบำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวมนะครับ อืมบริจาคทรัพย์สินนะครับอุทิศกำลังกาย นะครับกำลังสติปัญญาเพื่อช่วยเหลือสังคมได้อย่างเต็มใจเห็นไหมอันนี้คือความเสียสละเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเขาพากันไปกวาด ลานถนนกวาดลานวัดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คนเหล่านี้ก็คือคนที่มีความเสียสละนะครับ ทำประโยชน์ต่อส่วนรวม นะ อืมเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะครับ อ่า ความซื่อสัตย์ครับต่อมาครับซื่อสัตย์นี่ก็สำคัญเลยนะครับ เราจะต้องปฏิบัติตนอย่างตรงไปตรงมานะครับอ่า ไม่ใช่ว่าไปหาโกหกหลอกลวงคนอื่นนะครับอืม ต้องมีความจริงใจครับไม่เอาเปรียบผู้อื่นเนาะ อ่ามีความจริงใจต่อทุกคนต่อตนเองด้วยนะครับอืมต่อคุณครูบาอาจารย์ด้วยนะครับนี่เขาเรียกว่าความซื่อสัตย์ นะครับ อืม นะ ต่อมาครับ เรื่องที่ห้าครับความสามัคคีครับ คนเมื่ออยู่รวมกันเป็นสังคมเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วเนี่ยถ้าไม่เกิดความสามัคคีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนักเรียนลองคิดดูครับ มันจะไปกันได้ไหมครับมันจะเดินหน้าไปด้วยกันได้ไหมครับ อ่ามันต้องมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ อืมมีความสามัคคีกันนะ ถ้าใครมีความเห็นแย้ง ก็ต้อง มานั่งพิจารณาหาทางออกด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าคนอื่นเห็นความ มีความคิดเห็นอย่างอื่นเนี่ย ก็ไปเตะเขาออกจากกลุ่มนี่ก็ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ความสามัคคี เราต้องมาหาทางออกร่วมกันนะครับอืมเกิดความสามัคคีกันนะครับ ปัญหาต่างๆมันถึงจะแก้ได้นะ มีความรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับอย่างจริงใจนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยไหมอืม ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็คือ เราอย่าเห็นแก่ตัวครับเราต้องช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับเมื่อเราไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับแน่นอนครับคนอื่นก็ อยากจะช่วยเหลือเราเหมือนกันเนาะอันนี้เรื่องของความสามัคคีนะครับ นะ เห็นไหม ครับ ต่อมาครับเรื่องคุณธรรมนะครับคุณธรรมก็สำคัญเหมือนกันนะครับเราจะต้องยึดมั่นในความดีงามนะครับความดีงามคืออะไรครับก็คือสิ่งที่เราปฏิบัติมาเนี่ยมันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ มันมีอย่างเช่นอะไรบ้าง อืม ความดีงามเนี่ยมีเยอะแยะเลยเนาะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับสร้างแต่คุณงามความดีนะครับ ทำบุญเข้าวัด นะครับช่วยเหลือคนอื่นเห็นไหม ช่วยคนตาบอดข้ามถนนเนี่ยเป็นความดีงามไหมครับอ่าเนี่ยครับ อ่า เหล่านี้เป็นต้นนะครับอืมนะปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่ชอบ ไม่ประพฤติผิดหรือคิดร้ายต่อผู้อื่นเนี่ยอันนี้คือคนที่มีคุณธรรมนะครับอืม นะ เห็นไหม อย่างสมมติว่าเพื่อนลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในห้องเนี่ยเราก็เก็บกระเป๋าตังค์คืนให้เพื่อน อันนี้คือ ยึดมั่นในความดีงามคุณงามความดีของจิตใจนะครับปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบ ไม่ประพฤติร้ายหรือคิดร้ายต่อผู้อื่นเห็นไหม อ่า นี่คือคุณธรรมนะครับ เจ็ดนะครับมีค่านิยมประชาธิปไตยนะครับเราจะต้องฝึกปฏิบัติตนให้เป็นคนที่เคารพในสิทธิเสรีภาพของตนเองและก็ของผู้อื่น คนเราทุกคนนะครับเกิดมาครับมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบกัน มีเท่าเทียมกันหมดทุกหมดทุกคนนะครับอ่า เช่นพวกเราเกิดมาเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนครับเราก็ย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่จะเรียนหนังสือเห็นไหมอ่ามีเสรีภาพที่จะเลือกเรียนนะครับ ถ้าจบม สาม ไปแล้วนี่ปุ๊บเนี่ยเราอยากเรียน เราเราอยากเรียน ในด้านของ อาชีพก็ได้หรือว่าเราจะจะเรียนในด้านของอ่า สามัญก็ได้นะครับอืมนะก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นสิทธิเสรีภาพที่เรา มีนะครับเลือกได้นะ อืมสิทธิเสรีภาพที่จะไป ไปที่อื่นได้ไหมครับไปเที่ยวไปอะไรก็ได้หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับเรียกว่าเสรีภาพนะครับแต่ว่ามันต้องอยู่ในภายใต้ของ อ่ากฎระเบียบกฎหมายนะครับที่เขาคุ้มครองไว้นะอ่านี่เขาเรียกว่าสิทธิเสรีภาพ เนาะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองนะครับ อ่า เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะครับยึดหลักความเสมอภาค ยอมรับว่าแต่ละคนล้วนมีความแตกต่างกันแน่นอนครับคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับ บางคนคิดแบบนี้บางคนคิดแบบนี้นะครับ ถ้าต่างคนต่างคิดเนี่ยไม่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ยแน่นอนครับมันจะไปกันไม่ได้นะครับมันจะไปกันไม่รอดนะสังคมนั้นจะเกิดความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย เนาะโอเค นะครับ อืม ทีนี้มาดูต่อครับเรื่องของสถานภาพของพลเมืองดี สถานภาพคืออะไรนักเรียนรู้ไหมครับ อ่าสถานภาพก็คือตำแหน่งนะครับเนี่ยตำแหน่งหรือว่าหน้าที่ทางสังคม ตำแหน่งหรือหน้าที่ของทางทางสังคมเนี่ย คืออะไรครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูครับเช่น นาลีครับมีมีสถานภาพเป็นครูเนี่ยคำว่าครูเนี่ย ก็คือตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมนะครับ นี่คือสถานภาพ นะ สมานครับมีสถานภาพเป็นนักการภารโรงครับ ตำแหน่งของสมานก็คือนักการภารโรงนะครับอ่า นะครับอันนี้คือสถานภาพนะครับ นะตำแหน่งหรือหน้าที่นะครับอ่าทีนี้ บทบาทของนารีเนี่ยก็จะแตกต่างกับสมานนะครับ ตามสถานภาพของตนเองเห็นไหม อ่า มาดูบทบาทบ้างครับบทบาทคือการทำตามหน้าที่ นะครับหรือว่าการทำตามสถานภาพที่เราเป็นอยู่ เช่นอะไรครับ เช่นเมื่อกี้นาเรียเขามีสภาพเป็นครูใช่ไหมครับหน้าที่ของเขานะครับหน้าที่ของการเป็นครูคืออะไรครับ คือ การสอนหนังสือให้กับลูกศิษย์นะครับบทบาทในการสอนหนังสือให้กับลูกศิษย์ นะ หรือว่าสมานนะครับ มีสถานภาพเป็นภารโรงนะครับ บทบาทหน้าที่ของภารโรงคืออะไรครับ เนี่ยครับ ดูแลรักษาความสะอาด ใช่ไหมบริเวณโรงเรียน นะครับอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานภาพกับบทบาทนี่มันจะมีมันจะมาด้วยกันนะครับนะเรามีสถานภาพอย่างไรนะครับบทบาทเราก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับอืม สถานภาพคือตำแหน่งหน้าที่นะครับส่วนบทบาทก็คือการทำตาม ตำแหน่งหน้าที่ นะครับอ่าโอเคเลยนะครับ อย่างเช่นเรามีสถานภาพเป็นนักเรียนนะครับบทบาทหน้าที่ของเราก็คือ จะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของ ครูบาอาจารย์ อ่าจบลงไปแล้วครับทีนี้มาดูคำถามทบทวน พลเมืองที่ดีครับมีลักษณะเป็นยังไง แน่นอนครับต้องเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเนาะมีความรับผิดชอบมีความเสียสละความซื่อสัตย์สุจริตมีความสามัคคีครับมีคุณธรรมแล้วก็มีค่านิยมประชาธิปไตย นะครับนี่ง่ายๆเลยนะครับพวกเราทำได้ถือว่าพวกเราเป็นพลเมืองดีแล้วนะครับ นะ โอเค นะครับต่อมาครับนายวินัยมีสถานภาพเป็นครูครับดังนั้นเขาจะมีบทบาทยังไงครับสถานภาพครูเนี่ยบทบาทหน้าที่ของครูคืออะไรครับ ก็คือตั้งใจถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียนอย่างเต็มความสามารถใช่ไหม อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดีนะครับอ่านะ สรุปแล้วครับนักพลเมืองดีก็คือผู้ที่มี ปฏิบัติตามหน้าที่ของพลเมืองได้อย่างครบถ้วนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะครับความรับผิดชอบความเสียสละความซื่อสัตย์ความสามัคคีมีคุณธรรมแล้วก็มีค่านิยมประชาธิปไตยครับแต่ละคนเนี่ยจะมีสถานภาพของของตนเองนะครับซึ่ง บางคนก็อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้นะครับอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะมีสถานภาพตอนนี้เนี่ยที่เหมือนกันนะครับ อยู่โรงเรียนก็มีสถานภาพเป็นนักเรียนนะครับพอกลับไปอยู่บ้านเนี่ยก็มีสถานภาพเป็น ลูกนะครับ ซึ่งบทบาทของนักเรียนก็ ในในตอนที่อยู่โรงเรียนนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะครับพอกลับบ้านไปครับสถานภาพก็กลายไปเป็นลูกนะการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ก็ต้องเป็นไงครับเชื่อฟังพ่อแม่นะครับช่วยเหลือพ่อแม่ในการ ทำงานนะกวาดบ้านถูบ้านอันนี้เป็นบทบาทสถานภาพของลูกนะครับอ่า นะครับเนี่ยเลยนะครับพลเมืองดีก็ต้องปฏิบัติตามบทบาทของสถานภาพที่เราลงดูนะครับ อืมง่ายๆเลยนะทีนี้มาดูกิจกรรมนะครับของเรานะครับงานของเรานะ คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ อ่าน นะครับบทบาท แต่ละบทบาทเนี่ยสี่บทบาทนี้เนี่ย ว่าแต่ละอันเนี่ยแต่ละสี่อันเนี่ยแต่ละอันเนี่ย มันคือสถานภาพของใครครับอ่า อย่างเช่น ข้อนี้นะครับ ถ่ายทอดความรู้และอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีมีความรู้มีความสามารถตัวนี้นักเรียนคิดว่าเป็นบทบาทของใครครับ สถานภาพตรงนี้ควรเป็นใครครับ อ่าก็เขียนลงไปนะผู้ชายที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี ตัวนี้ควรจะเป็นใครครับอ่าเขียนลงไป เป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ครับกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้วผู้มีพระคุณอ่าเขียนลงไปครับคือใคร ตั้งใจศึกษาเราเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน อืม กตัญญูและ กตเวทีต่อคุณครู นะครับนะ โอเคไหมครับ อ่าให้พวกเราทำลงในสมุดนะครับตามนี้เลยนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ครับครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคาบหน้านะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องใด เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ